สวัสดี teaser นี่คือ teaser เกมที่ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง กับเกมกระบวนเลขสายฟ้า Math Magic สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมบวกเลขคณิตศาสตร์ที่เรียกว่าต้องใช้ความเร็วในการมองและก็ความเร็วในการบวกเลขนะฮะ สำหรับวิธีการเล่นเกมนี้ครับก็ง่ายแสนง่ายนะครับ เริ่มต้นนะครับ ตรงพื้นที่ตรงนี้เราจะมี อ่าเลเวลของผู้เล่น ค่าประสบการณ์ของผู้เล่น เวลาที่เหลืออยู่ในการเล่นในแต่ละรอบ แล้วก็ตรงด้านซ้ายครับจะมีปุ่มในการเลือกตัวในการเลือกโจทย์ว่า เราต้องการโจทย์ความยากขนาดไหน ตั้งแต่โจทย์ที่มีตัวเลขแค่สามตัว ตัวเลขห้าตัว ตัวเลขเจ็ดตัว และตัวเลขเก้าตัว หลังจากนั้นครับเมื่อผู้เล่นทำการกดแล้วจะมีตัวเลขปรากฏขึ้นมาในช่องแต่ละช่องตรงนี้ ซึ่งจำนวนตัวเลขก็จะเท่ากับที่เราเลือกเอาไว้ ซึ่งจำนวนตัวเลขก็จะเท่ากับตัวเลขที่เราได้เลือกเอาไว้ อย่างเช่นถ้ากดสามตัวก็จะโผล่มาแค่สามตัว ถ้ากดห้าก็โผล่มาห้าตัว กดเจ็ดก็โผล่เจ็ดตัว กดเก้าก็กดก็โผล่เก้าตัว หลังจากนั้นเราจะต้องทำการหาผลลัพธ์ว่าผลรวมของตัวเลขทั้งหมดที่เราทำการสุ่มขึ้นมานั้นน่ะ มีผลรวมเท่าไหร่ หากตอบถูกจะได้รับค่าประสบการณ์เก็บเอาไว้ ถ้าหากตอบผิดก็จะไม่ได้อะไรเลย ลองดูตัวอย่างกันในการเล่นกันนะครับ ถ้าสมมติผมเล่นสามตัว ตัวเลขก็จะสุ่มออกมาเป็น หนึ่ง สาม หนึ่ง นี่นะครับ มัน คือเวลาเราเล่นมันจะเร็วกว่านี้นะฮะ อันนี้พอดีผมอัดวิดีโอก็จะช้าๆหน่อย เวลาด้านบนที่ขึ้นนี่ เดี๋ยวมันจะมีการ refresh อีกหนึ่งครั้งนะครับ มีเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง และเลขสาม ผลรวมเท่าไหร่เอ่ย ได้ห้านะฮะ แล้วลองตอบดู อันนี้คือเรายืนยันคำตอบกันก่อนนะ ปุ่มนี้เป็นยืนยันคำตอบ แล้วเราค่อยมาเช็คกันว่าที่เราตอบถูกหรือไม่ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันตอบถูกแล้ว แล้วก็ได้ค่าประสบการณ์เพิ่มนะฮะ กรณีของห้าตัวมันก็จะใช้เวลามากขึ้นนิดนึง มีเลขสี่ เลขห้า เลขสาม เลขห้า เลขเจ็ด สี่ อ่ามี สิบ สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบสี่ อ่ะ ข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็น ยี่สิบสี่ เนาะ แต่รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะมันจะแสดงทั้งหมดสามรอบด้วยกัน เพราะว่าถ้าเล่นจริงๆมันจะเร็วกว่านี้แน่นอนนะฮะ ผมก็ตอบไป ยี่สิบสี่ หยุดเวลา อ่า แบบนี้ แล้วเราลองเช็คคำตอบนะครับ ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะฮะ สมมุติถ้าเราตอบผิดล่ะ และเอาเลขสามตัวนะฮะ สิบสอง เก้า แล้วก็เก้า ได้สามสิบเนาะ อ่ะ คือผมต้องบอกก่อนว่าตัวเลขที่มันสุ่มขึ้นมาเนี่ย มันจะสุ่ม มันถ้ายิ่งเลเวลเยอะ เลขก็จะยิ่งมากขึ้นนะฮะ ดังนั้นก็คือถ้าหากว่ายิ่งเล่นเก่งก็จะเลขก็จะยากขึ้น เมื่อกี้คำตอบคือสามสิบนะ ผมตอบไปยี่สิบเก้าอ่ะ หยุดคำตอบไปนะฮะ แล้วเราลองเช็คคำตอบกัน ซึ่งมันผิด เราจะไม่ได้อะไรเลยนะฮะ นี่มันก็จะเฉลยให้เห็นด้วยว่าคำตอบได้เท่าไหร่นะครับ อ่าและนี่ก็คือเกม กระบวนเลขสายฟ้า Math Magic นะครับ สำหรับวิธีการเล่นเกมนี้นะครับ หากคลิปวิดีโอนี้ได้ทำการลงไปแล้วหนึ่งวัน ก็จะสามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ที่อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือกดที่ตัว ไอ ที่อยู่ตรงมุมบนขวาของหน้าจอก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเวลายังไม่ครบหนึ่งวัน ก็ต้องขอให้ทุกๆท่านรอคอยกันไปก่อนนะครับ และอย่าลืมติดตามช่องของ Ichiki Aseru และให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ลงนะครับ